การจัดสรรงบประมาณในยุทธศาสตร์ที่ 5 การสร้างการเติบโตบนคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ไม่ใช่งบซ่อมสร้าง แต่คือแผนแม่บทสำหรับการเปลี่ยนผ่านประเทศสู่ประตูเศรษฐกิจสีเขียว สังคมที่อยู่ร่วมกับธรรมชาติ และประชาชนที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีในระยะยาว และขอเน้นย้ำครับว่าสิ่งแวดล้อมไม่ใช่ภาระของงบประมาณ แต่คือรากฐานของความยั่งยืนทางเศรษฐกิจ และคุณภาพชีวิตที่ดีของคนไทยทุกคนครับ ภายใต้สถานการณ์ปัจจุบัน เรามีการพูดถึงกันอยู่ตลอดครับว่าประเทศไทยกำลังเผชิญกับวิกฤตสิ่งแวดล้อมรอบด้าน ตั้งแต่ภาวะโลกเดือด การเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศที่อุณหภูมิเฉลี่ยเพิ่มขึ้นปีละ 0.2 องศาเซลเซียส ปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งที่ส่งผลกระทบต่อรายได้และชีวิตของพี่น้องประชาชน ปัญหาฝุ่นพิษ PM 2.5 ที่ส่งผลต่อสุขภาพและภาพรวมของการท่องเที่ยว รวมถึงภัยพิบัติธรรมชาติอย่างเหตุแผ่นดินไหวล่าสุดที่ผ่านมา ดังนั้นครับจะเห็นได้ว่าสิ่งแวดล้อมถือเป็นปัจจัยพื้นฐานของการพัฒนาเศรษฐกิจ และความมั่นคงของประเทศ เพราะหากประเทศไทยครับไม่สามารถปรับตัวตามแนวทางการพัฒนาอย่างยั่งยืนได้ทัน เราก็จะเผชิญกับความเสี่ยงในการถูกจำกัดสิทธิของการค้าของการลงทุน และการขาดความเชื่อมั่นของนักลงทุนที่ให้ความสำคัญกับแนวคิดด้าน ESG หรือ Environmental Social และ Governance ท่านประธานครับในภาพรวมของงบประมาณด้านสิ่งแวดล้อมปี 69 นี้ แสดงให้เห็นถึงการวางแผนของโครงการที่ครอบคลุมทั้งมิติในหลาย ๆ ด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านการลดผลกระทบ mitigation การปรับตัว adaptation และการเสริมความพร้อมในด้านการรับมือครับ resilience โดยแผนงานด้านนี้ครับจะครอบคลุมทั้งในเรื่องของการติดตั้งระบบเตือนภัย การจัดทำฐานข้อมูลสิ่งแวดล้อม การพัฒนาเครื่องมือรายงานคุณภาพอากาศสู่ชุมชน และการส่งเสริมความร่วมมือระหว่างภาครัฐ ภาคเอกชน และชุมชน นอกจากนั้นครับยังมีการเพิ่มสถานีตรวจวัดคุณภาพอากาศ PM 2.5 ทั่วประเทศ พร้อมระบบเชื่อมโยงข้อมูลเข้าสู่แพลตฟอร์มกลาง และโครงการแพลตฟอร์มบริการและวิเคราะห์ข้อมูลด้านสิ่งแวดล้อม เพื่อสนับสนุนการพัฒนาที่ยั่งยืนของสถาบันข้อมูลขนาดใหญ่ท่านประธานครับสิ่งสำคัญที่ผมอยากชี้ให้เห็น ก็คือการแก้ไขปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมนั้น เราจำเป็นที่จะต้องมีการเชื่อมโยงข้อมูลจากทุกภาคส่วน เพื่อใช้ประโยชน์ร่วมกันครับดังนั้นการพัฒนาให้เกิดระบบเพื่อสร้างฐานข้อมูลกลางหรือ Big Data ในการแก้ไขปัญหาเชิงบูรณาการอย่างแท้จริง จะส่งผลเชิงบวกต่อภาพรวม ควบคู่ไปกับการช่วยประหยัดงบประมาณ แทนที่จะเป็นการต่างคนต่างทำในแผนงานของตัวเองเท่านั้น การจัดสรรงบประมาณในยุทธศาสตร์ที่ 5 การสร้างการเติบโตบนคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ไม่ใช่งบซ่อมสร้าง แต่คือแผนแม่บทสำหรับการเปลี่ยนผ่านประเทศสู่ประตูเศรษฐกิจสีเขียว สังคมที่อยู่ร่วมกับธรรมชาติ และประชาชนที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีในระยะยาว